โอสร้างเจ้าศิวิไล ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ เป็นการไหลเวียนของ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นผู้ รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่สามารถ พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรโดยใหม่ๆได้โดย อยู่ในฐานะของ การรุก เข้าสู่ธรรมทั้งหมด เป็นสถานะของ หัวหน้าผู้นำต้นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร นำให้ ทุกส่วนของ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับการสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ รักษารวบรวมธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่อยู่ในฐานะถูกรุกจาก ธรรม ที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่อยู่ในฐานะ ของ ผู้ ถูกรุก จากธรรมกิเลส ซึ่งเป็นสถานะของ ผู้ตาม ให้ธรรมกิเลส เป็น ชีวิต เป็นยังอยู่ ซึ่ง เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม โดย มีต้นแบบ มีรูปแบบของการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ จากครูบาอาจารย์ของเราที่ เป็นหัวหน้า เป็นต้นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำตัวเอง นำผู้อื่น ให้ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพรักษารวบรวมธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็น สถานะของการรุกเข้าสู่ ธรรมทั้งหมด ทำให้ ทุกพื้นที่ เป็นพื้นที่ ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีบางส่วนของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ได้ เป็นผู้นำ ไม่ได้เป็นต้นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกหลอกลวงต้มตุ๋นจากธรรมกิเลสให้เป็นผู้ตาม รับใช้ ธรรมกิเลส เข้าร่วม สร้าง เลี้ยงรักษาให้ทอดทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นคนพาล เป็นชุมชน สังคมของคนพาล ดังที่ ผู้รู้ ได้แนะนำ ว่าผู้ที่ เป็นทาสรับใช้ของธรรมกิเลส คือผู้ที่ คบคนพาล เข้าสู่สังคม ชุมชนของคนพาล เพื่อให้ธรรมกิเลสนำชีวิตเป็นอย่างอยู่ ดำรง ตัวเองให้เป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนของธรรมกิเลส ถูกธรรมกิเลสกดขี่ กลัวเกรง ต่อธรรมกิเลส กลัวเกรงการหลอกลวงต้มตุ๋นจากธรรมกิเลส ยอมเป็นทาสรับใช้ ให้ธรรมกิเลสอยู่ในตัว ตั้งผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลส เข้าร่วมเป็นคนพาล เป็นแบบที่ผู้รู้ท่านได้บอกถึงความหมายของการ คบคนพาล เข้าสนับสนุนคนพาล สร้างชุมชนสังคม คนพาล ไม่มีทานศีลสมาธิ ไม่ได้ละชั่ว ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง ให้เส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับธรรมชั่ว จึงไม่ได้ทำดี ไม่ผ่องใสจากบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่รู้จัก ตัวเอง ไม่ดำรงความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่รับรู้ว่าตัวเอง เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็น ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รักษารวบรวมธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตความเป็นยังอยู่ ผิดปกติ ไม่เป็นไปตาม หน้าที่งานอาชีพของตนเอง จึงไม่ได้ รวบรวมสมบัติ ที่เป็นของตัวเอง องค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ จึงเป็น สิ่งที่ทำกิเลสได้ตั้งผังสำเร็จไว้ คือการขาดแคลนปัจจัยสี่ขาดแคลนพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นไปตามผังสำเร็จของธรรมกิเลส ชีวิตเป็นยังอยู่ ทุกระทม ไม่สามารถตั้งอยู่ได้ด้วยตัวเอง ต้องพึ่งพา อาศัย ผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลส เพื่อให้ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม หยาบ จากธรรมของกิเลส อยู่ในสภาวะหลับไหล ขุ่นมัวไม่ผ่องใส ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ขุ่นมัวจากธรรมกิเลส ควบคุมตัวเองควบคุมสิ่งต่างๆ ให้สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จไม่ได้ สมบัติจึง ไม่เกิดขึ้น สมบัติเดิมที่มี สูญเสียไปให้กับธรรมกิเลส ทอดทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ไม่ได้เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่อยู่ในยุคของคนพาล ตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ ที่บางส่วน ของจักรวาลมนุษย์ มีการรวม ของคนพาล ที่ไม่เข้มแข็งไม่อาจหาญร่าเริง ในธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่เป็นตัวของตัวเอง อยู่ในการหลับไหลหลอกลวงจากธรรมกิเลส จึงไม่ได้ ตั้งผังสำเร็จเวลาของบารมี สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สภาพของตัวเอง เสียความละเอียด หยาบ มากขึ้น ด้วยโลภด้วยโกรธด้วยหลง ซึ่งเป็นส่วน ที่ทอดทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหา เพื่อนำ ให้เกิดขึ้นเป็นชาวศิวิไล เป็นชุมชนสังคม ประเทศของชาวศิวิไลบารมี สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร นำให้ ผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้พ้นจากความทุกข์ ความไม่สุข ไม่เจริญ ไม่สำเร็จชีวิต ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นตัวของตัวเอง ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึก นึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางตัวของตัวเอง ณ ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รู้เห็น ถึง การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมด ระมัดระวัง ไม่ประมาท อยู่ใน ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในการค้นเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จตลอดเวลา ตลอดทุกอนุเวลาเป็นปกติ ตั้งผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำให้ตัวเองให้ผู้อื่น ตื่นจากการหลับไหล ของธรรมกิเลสโดยเริ่ม ที่ตัวของเรา ให้เป็นปกติ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ด้วยการ ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จ เวลาบารมี สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อรักษารวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสะดวกราบรื่น ง่ายดายรวดเร็ว ครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญพวกเราทำหน้าที่กันต่อจาก